สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวยค่ะ พี่น้องค่ะสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะอ่าเป็นฮานอยของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่น้องค่ะ เป็นฮานอยสูตรสองนะคะ ฮานอยสูตรสองเนาะพี่น้องเนาะอ่าน้องหวึงก็จะมีเด่นนะคะ มีเด่นอ่าสายวิ่งสายรูดนะคะ อ่ารูดฟันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อ่ามาชมกันเลยค่ะ น้องหวึงก็จะให้เด่นสองแล้วก็เด่นเก้านะคะ พี่น้องค่ะ สายรูดสายวิ่งนะคะ รูดวิ่งที่เก้าค่ะ พี่น้องค่ะ รูดวิ่งที่เก้านะคะ อ่าสอง สองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเก้านะคะ อ่ามาดูเก้ากันนะคะ พี่น้องก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เอาเก้าเก้าหรือเก้าแปดดีเนาะพี่น้อง เก้าแปดแล้วกันเนาะ อ่าใครอยากรูดก็รูดได้นะคะ เอาเก้าแปดนะคะ อ่ามาดูตารางกำลังวันของน้องหวึงกันนะคะ อันนี้ตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องคะตารางกำลังวัน ก็จะมีสอง มีห้านะคะ มีสี่แล้วก็มีหกนะคะ อ่า เห็นชัดไหมคะพี่น้องคะกล้องน้องหวึงไม่ค่อยโฟกัส โอเคอ่ะ อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่าน้องหวึงก็อยากแบ่งปันแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ อ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ